เพื่อนของดิฉันด้วยทีมประกันสังคมก้าวหน้า ถ้าไม่มีพวกเขานะคะที่กล้าหาญเอาข้อมูลเหล่านี้มาเปิดเผย เราก็จะไม่ได้รู้กันเลยว่าเรื่องราวในประกันสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาย่ำยีเงินของผู้ประกันตนที่ส่งกันทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยยังไงบ้างนะคะที่ฉันอยากให้ทุกคนจับตาดูเรื่องนี้ และตอนนี้เนี่ยไม้เราส่งต่อไปที่รัฐบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้แล้ว ต่อจากนี้รัฐบาลเองดีกว่าว่าจะทำอะไร ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดดิฉันเชื่ออย่างสนิทใจว่าดิฉันทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชน และผู้ประกันตน ยี่สิบสี่ ล้านคน และผู้ประกันตนที่ได้รับทราบข้อมูลนะคะ ตลอดเรื่องตั้งแต่ หนึ่ง ปีที่เราเปิดมา ถ้าท่านเห็นเต็มสองตา ท่านคงจะได้รู้ค่ะว่าใครที่พยายามจะตีแผ่เรื่องราวต่างๆ และใครที่พยายามจะรักษาผลประโยชน์ให้ท่าน และใครที่พยายามที่จะทำให้เรื่องนี้กระบวนการมันยืดยาวออกไป และวันนี้ที่พวกเราต้องมาศาล ท่านลองตอบดูค่ะ ว่ามันใช่การฟ้องปิดปากหรือไม่ในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบนี้ แต่เรากลับถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาท ท่านลองประเมินดูค่ะว่าเรื่องนี้ท่านต้องตัดสินใจกับมันยังไง
คดีหมิ่นประมาท ฟ้องกันกันถึง ห้าสิบ ล้านบาท โห นี่คือเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากๆในแวดวงการเมืองไทยเลยนะครับ เป็นศึกกฎหมายครั้งใหญ่ที่บอกเลยว่า มีตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็สสเป็นเดิมพัน เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันให้ครบทุกแง่มุมเลย ใช่ครับ ห้าสิบ ล้านบาท นี่คือตัวเลขค่าเสียหายที่ฝ่ายโจทก์เขาเรียกร้องในคดีนี้ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงมากนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่า ข้อกล่าวหาครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย แล้วก็ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงอย่างรุนแรง อันนี้คือตามที่ฝั่งโจทก์เขาได้อ้างไว้นะครับ แล้วอะไรล่ะครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้ อะไรคือชนวนที่ทำให้เกิดการฟ้องร้องกันระดับ ห้าสิบ ล้านบาทแบบนี้ขึ้นมาได้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือ ใครฟ้องใคร มาทำความรู้จักกับคู่กรณีในศึกกฎหมายครั้งนี้กันก่อนดีกว่าครับ โอเคครับ ฝ่ายโจทก์หรือก็คือคนฟ้องเนี่ย คือคุณสุชาติ ชมกลิ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ส่วนฝ่ายจำเลยหรือผู้ที่ถูกฟ้องมีสองท่านด้วยกันครับ ท่านแรกคือคุณรักชนกศรีนอก สสกรุงเทพ และอีกท่านคือ คุณสหัสวัตรคุ้มคม สสจากชลบุรี คือถ้าดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าเป็นบุคคลในแวดวงการเมืองทั้งหมดเลยครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่าใครเป็นใคร คำถามต่อมาก็คือ แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากไหน อะไรคือชนวนเหตุที่จุดประกายให้เกิดคดี ห้าสิบ ล้านบาทนี้ขึ้นมา ซึ่งคำตอบทั้งหมดมันอยู่ที่การแถลงข่าวครั้งหนึ่งเนี่ยแหละครับ คือประเด็นหลักๆ ของการแถลงข่าวที่เป็นต้นเรื่องเลยเนี่ย ก็คือข้อกล่าวหาที่พุ่งเป้าไปที่คุณสุชาติชมกลิ่น ในสมัยที่ท่านยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอยู่นะครับ โดยมีการพูดเชื่อมโยงว่าท่านอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยไปเข้าซื้ออาคารที่ชื่อว่า Sky Nine ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่หนักหน่วงมากๆเลยครับ เอาละครับ พอรู้ที่มาที่ไปกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในมุมของกฎหมายกันบ้างดีกว่า ว่าคดีนี้เนี่ยเขาฟ้องกันในข้อหาอะไร แล้วสถานะล่าสุดตอนนี้เรื่องราวมันไปถึงขั้นตอนไหนในชั้นศาลแล้ว ข้อหาหลักๆที่ใช้ในการฟ้องร้องครั้งนี้ก็คือ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆตามกฎหมายเลยก็คือ การไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายด้านชื่อเสียง ผ่านการพูดหรือการสื่อสารไปสู่สาธารณชนในวงกว้าง แน่นอนว่าการแถลงข่าวมันก็เข้าข่ายลักษณะนี้แบบเต็มๆเลย ถ้าให้ไล่เรียงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นะครับ ก็จะเริ่มจากปั้ง มีการแถลงข่าวเกิดขึ้นก่อนเลย จากนั้นคุณสุชาติก็เดินหน้ายื่นฟ้องคดี และตามกำหนดการล่าสุดเนี่ยศาลอาญาก็นัดตรวจพยานหลักฐานในคดีนี้กันในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็นับว่าเป็นอีก step ที่สำคัญมากๆในกระบวนการพิจารณาคดีเลยครับ และอัปเดตล่าสุดที่มีการรายงานเข้ามานะครับก็คือจำเลยทั้งสองท่าน ทั้งคุณรักชนกแล้วก็คุณสหัสวัสดิ์เนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาเพื่อสู้คดีแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าคดีนี้จะยังคงดำเนินต่อไปตามกระบวนการของศาลครับ แล้วจากทั้งหมดที่ว่ามา คดีความครั้งนี้มันสะท้อนภาพอะไรให้เราเห็นกันบ้างครับ คือนอกเหนือจากเรื่องราวของตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย มันยังมีนัยยะบางอย่างที่กว้างไปกว่านั้นซ่อนอยู่ เรื่องนี้มันฉายภาพที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ เราจะเห็นการใช้คดีหมิ่นประมาทที่มูลค่าสูงมากๆ เนี่ย เป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งในเกมการเมือง ประเด็นที่ สอง มันคือภาพสะท้อนของความตึงเครียดระหว่างสิทธิในการตรวจสอบนักการเมือง กับการปกป้องชื่อเสียงของบุคคล และที่สำคัญเลยนะครับ คดีนี้มันแสดงให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมได้กลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิของการต่อสู้ทางการเมืองไปแล้ว และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับ ว่าจริงๆ แล้ว เส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างการทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างสุจริต กับการกระทำที่มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทเนี่ย แท้ที่จริงแล้ว เส้นนั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อครับ